สวัสดี Youpikker ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูบทบาทหน้าที่ของเมนูในแอป Youpik นะครับ คราวที่แล้วเราพูดถึง เมนูหน้าหลักแล้วก็เมนูฟีดนะครับ มาคลิปนี้เรามาดูในเรื่องของเมนูของ Youpikker นะครับ ซึ่ง Youpikker ทุกคนจำเป็นจะต้อง ใช้นะครับ เพื่อในการจัดการเรื่องของรายได้ แล้วก็ในการสร้างทีมนะครับ บริหารในเรื่องของคำสั่งซื้อต่างๆ เมนู Youpikker จะอยู่ตรงกลางนะครับ นะเราดูข้างล่างได้นะครับ จะอยู่ในส่วนของตรงกลาง นะครับ ของเมนูทั้งหมดนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปในเมนู Youpikker นะฮะ เลื่อนเข้ามาบนสุดเนี่ย เราก็จะ เห็นนะครับในส่วนที่เป็น โปรไฟล์ชื่อของเรานะครับ ก็จะมีเลขรหัสของเรา มีรายได้รวมทั้งหมดของเรานะครับ มีมูลค่าคำสั่งซื้อของวันนั้น แล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นของวันนั้นด้วยนะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็นการจัดการคำสั่งซื้อนะครับ เมื่อเรามีการสั่งซื้อเนี่ยคำสั่งซื้อจะเข้ามาอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย แล้วเราเราสามารถที่จะเข้าเมนู Youpikker แล้วก็เข้ามาจัดการได้ ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกสินค้า หรือการติดตามรายการรายละเอียดนะครับของใบสั่งซื้อที่เราสั่งซื้อเอง หรือเราจะสั่งซื้อให้กับลูกค้าของเรานะครับ ส่วนรายการจัดการรายการสินค้าของชั้นตัวนี้ก็คือเรา จะกด ในหน้าของสินค้านะครับ แล้วเราก็จะกดตัวเครื่องหมายเนี้ยนะครับ ที่มันแปะอยู่ที่ ข้อมูลสินค้าเนี่ยเพื่อให้รายการสินค้าที่เราสนใจมารวมกันอยู่ที่นี่ ก็คือง่ายในการที่จะ ส่งข้อมูลให้กับลูกค้า หรือเรากลับมาย้อนดูสินค้าของเราทีหลังได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราก็จะเห็น ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ ในทีมของเรา คนที่สร้างทีมหรือว่าแนะนำเพื่อนก็จะมีจำนวนนะครับ คนที่ดาวน์โหลดแอปของเรา คนที่อัปเกรดเป็น Youpikker แล้ว แล้วก็จำนวน Youpikker ของเราณขณะนี้นะครับ ทั้งหมดจะรวมกันอยู่ที่นี่ นะครับ เรามาดูในส่วนที่ว่าแล้วสมมติว่าถ้าเราจะส่งแชร์ลิงก์ของเราให้เพื่อนโหลดแอปล่ะนะครับ เราสามารถที่จะกดที่นี่ก็ได้นะครับ แล้วถ้าจะชวนให้เพื่อนช็อปสินค้า Youpik Choice เพื่ออัปเกรดล่ะ ก็เลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเรียนรู้ต่างๆนะครับ เป็น Academy หมายถึงว่าเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสาร เป็นเหมือนโรงเรียนนะครับ เรียนรู้เริ่มต้นกับ Youpik นะครับ Youpik คืออะไรทำงานยังไงนะครับ เทคนิคในการขยายแบบเจาะลึกเลย หรือว่าข่าวสารต่างๆคำถามที่ เจอนะครับ บ่อยๆ พบเจอบ่อยๆ ก็อยู่ตรงนี้สามารถที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับแอป Youpik มี ข้อมูลค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วก็จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้เราเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่เราเข้ามาศึกษาด้วยตัวเองเท่านั้น ส่วนข้างล่างเมื่อเลื่อนลงมาก็คือมันจะเป็นสินค้าในหมวดของ Youpik Choice นะครับ เพื่อที่จะให้เราเข้ามาสั่งซื้อ หนึ่ง ชิ้นแล้วอัปเกรดนะครับ ก็จะได้รับรหัสนะครับ เมื่อเราได้รับรหัสเนี่ยรหัสจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือกรณีเราสั่งซื้อแล้วนะครับ รหัสก็จะเข้ามาโชว์ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเราเป็น Youpikker มีรหัสสามารถแชร์สินค้าได้นะครับ สร้างรายได้ฟรีตลอดนะครับ ตลอดชีพ นะครับ ก็ในเมนูของ Youpikker ก็จะมีบทบาทความสำคัญ ใครที่เป็น Youpikker หรือสร้างรายได้กับแอป Youpik เนี่ย ทุกคนจะต้องเข้ามาสู่แอป Youpikker ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คลิปนี้ก็จะแนะนำในส่วนที่เป็นเมนู Youpikker แล้วก็ฝากให้เพื่อนๆที่จะเข้าไปลองที่จะกดเมนูต่างๆดูนะครับ ซึ่งลิงก์ต่างๆก็สามารถแชร์ได้โดยปกตินะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเราจะมีข่าวสารดีๆ และก็ไม่พลาดนะครับ ข้อมูลจาก ทางกลุ่มของเรานะครับ สวัสดีครับ